จะมีแม่ที่ไหนกันที่ยอมให้ลูกสาวตัวเองตัดผมทรงสั้นเกือบโล้นมาตั้งแต่เด็กสำหรับเด็กหญิงคนนี้เธอไว้ผมทรงนี้มาตลอดตั้งแต่เกิดผมสั้นทรงเรียบร้อยนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเล่นกีฬาของเธอเลยแถมยังได้รับคำชมจากคุณปู่คุณย่าอีกด้วยที่ผ่านมาเด็กหญิงไม่เคยใส่ใจเรื่องผมของตัวเองเลยแต่แล้ววันหนึ่งเรื่องก็เกิดขึ้นเมื่อคุณครูของเธอตื่นสายจนไม่มีเวลาจัดแต่งทรงผมเลยได้แต่รวบผมเป็นหางม้ามาแบบลวกๆการเปลี่ยนแปลงทรงผมง่ายๆเพียงเท่านี้กลับกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่สนุกสนานขึ้นมาในห้องเรียนในขณะเดียวกันเพื่อนนักเรียนหญิงคนหนึ่งในห้องก็ได้ดัดผมเป็นลอนสวยทำให้เพื่อนคนอื่นๆรอบตัวต่างก็พากันอิจฉาทุกคนเริ่มเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนทรงผมของตัวเองและเด็กหญิงก็เช่นกันหลังจากกลับถึงบ้านเธอวางแผนที่จะเปลี่ยนทรงผมด้วยตัวเองเริ่มแรกเธอใช้ที่ม้วนผมไฟฟ้าม้วนผมด้านหน้าให้ออกไปด้านข้างจากนั้นก็ม้วนผมด้านหลังต่อแล้วฉีดสเปรย์จัดแต่งทรงผมทับแต่สุดท้ายทรงผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักเพราะผมของเด็กหญิงนั้นแข็งเกินไปเด็กหญิงจึงต้องไปขอให้แม่ช่วยดัดผมให้แต่แม่ของเธอบอกว่าเธอยังเด็กเกินไปและการดัดผมจะทำร้ายเส้นผมอย่างรุนแรงคุณแม่จึงคิดหาวิธีอื่นขึ้นมาแทนท่านค่อยๆหวีผมของเด็กหญิงจนเรียบสลวยจากนั้นก็แบ่งผมออกเป็นช่อเล็กๆหลายๆช่อแล้วใช้หนังยางมัดไว้คุณแม่บอกให้เด็กหญิงแกะหนังยางออกในวันรุ่งขึ้นแล้วผมของเธอก็จะกลายเป็นลอนคลื่นในที่สุดเธอก็เปลี่ยนทรงผมได้สำเร็จเช้าวันต่อมาเด็กหญิงรีบแกะผมที่ถักเปียไว้ออกอย่างใจจดใจจ่อเธอฉีดสเปรย์เล็กน้อยเพื่อช่วยให้ผมลอนอยู่ทรงแล้วจึงไปโรงเรียนเป็นไปตามคาดเพื่อนนักเรียนทุกคนที่โรงเรียนต่างก็เปลี่ยนทรงผมกันหมดบางคนถึงกับติดเครื่องประดับสวยๆมาด้วยทุกคนต่างก็อวดทรงผมใหม่ให้คุณครูดูอย่างตื่นเต้นอย่างไรก็ตามมีเพียงเด็กหญิงที่เดินผ่านไปเงียบๆโดยสวมหมวกกันแดดไว้เมื่อคุณครูทักทายเธอก็ไม่ตอบแต่กลับยื่นกระดาษที่มีข้อความเขียนไว้ให้แทนระหว่างคาบเรียนนักเรียนทุกคนต่างกระตือรือร้นแต่เด็กหญิงกลับนั่งเงียบอยู่คนเดียวซึ่งนั่นก็ดึงดูดความสนใจของคุณครูท่านจึงค่อยๆเกลี้ยกล่อมให้เด็กหญิงถอดหมวกออกและปรากฏว่าเธอไม่ได้สวมหมวกแค่ใบเดียวในที่สุดคุณครูก็ถอดหมวกของเด็กหญิงออกทั้งหมดแต่กลับพบว่าเธอยังสวมผ้าโพกศีรษะไว้อีกชั้นหนึ่งเด็กหญิงรวบรวมความกล้าถอดผ้าโพกศีรษะผืนสุดท้ายออกสิ่งที่ปรากฏคือผมลอนที่ยุ่งเหยิงไม่เป็นทรงเด็กหญิงรู้สึกไม่มั่นใจในทรงผมของตัวเองอย่างมากแต่เมื่อเธอกลับถึงบ้านผมลอนนั้นกลับคืนสู่สภาพเดิมและผมที่เคยหวีอย่างดีก็ยิ่งดูสวยงามและดำขึ้นเพื่อนๆที่โรงเรียนต่างก็ชมว่าผมของเธอสวยมากและตัวเธอเองก็เริ่มคิดว่าทรงผมนี้ก็ดูดีเหมือนกันแต่แล้วในเย็นวันหนึ่งระหว่างมื้อค่ำเด็กหญิงผู้รักสวยรักงามได้เปลี่ยนลุคของตัวเองไปอย่างสิ้นเชิงอีกครั้งทำเอาคุณพ่อคุณแม่ที่เห็นได้แต่ส่ายหน้า